Giff News สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับผมการุณชางประยูนครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ในรายการ Giff News ครับโนแน่นกเขากรูจุก อะไรฮะ
ลองต่อสิดิฉันรอท่อนดิฉันอยู่
จริงเหรอ ไม่
<laughs> ทำไมอยู่ดีร้องเพลงนี้คุณ
ไม่ผมกำลังจะบอกคุณลัคนาว่าในยุคนี้นะครับในสภาวะ
ค่ะ เขาร้องเพลงนี้กันเหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
มันเป็นเพลงของคุณพ่อ
ใช่ดิฉันก็ฟังมาจากคุณแม่
เอ๊ะเขาร้องด้วยกันเหรอ
อืม
เอ๊ะแล้วพ่อผมรู้จักกับแม่คุณนะ
อ่ะ ในที่สุดเราก็เจอกันแล้ว เมื่อไหร่จะเข้าเรื่อง
ข้ามนะฮะคราวนี้จริงๆจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังครับว่าเรื่องของวันนี้อย่างที่เกริ่นนำตอนแรกนะคุณลัคนายุคนี้เนี่ยหนึ่งสภาพเศรษฐกิจนะโอ้โหแย่งกันซื้อแย่งกันกินแย่งกันอยู่นะครับรวมถึงเรื่องของข่าวคราวบ้านเมืองต่างๆนานา
ค่ะ แย่งกันอยู่อืม มันเครียด
หรือบางทีบางคนติดละครแล้วละครโอ้โหมันครบรสครบเครื่องจริงๆหรือชีวิตของตัวเองเนี่ยโอ้โหมันยิ่งกว่าละครอีกนะ
ค่ะ
มันเลยทำให้หลายๆคนนะครับมีปัญหาโดยเฉพาะคุณผู้ชาย
อืม
บอกว่าตื่นเช้ามานกเขาไม่ขัน จริงๆเป็นเป็นเรื่องที่พูดได้นะเป็นเรื่องที่พูดได้นะ
ก็ควรจะพูดนะคะ
ใช่ไหมฮะบางคนบอกมีปัญหา
มันเป็นปัญหาครอบครัวนะคุณอืม
อ่าบางคนบอกว่าไม่รู้จะไปปรึกษาใครวันนี้
ปรึกษาเรา
จะเล่าให้ฟัง
อย่าโทรมาดิฉันตอบไม่ได้ โทรหาคุณการุณค่ะ
ฮะ อ่ะไม่มีเบอร์นะฮะคราวนี้
เดี๋ยวฉันขึ้นให้ตรงนี้
แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายครับ
ค่ะ
มันช่วยได้จริงๆ
อืม
นะครับเพราะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับการออกกำลังกายมันเป็นถือเป็นยารักษาโรคเลยนะ
อืม จริงๆมันรักษาได้หลายโรค
จริง
อืม
ขยับวันละนิดเท่ากับชีวิตได้ออกกำลังกาย
อืม
ยิ่งถ้าใครที่บอกว่ามีปัญหานกเขาไม่ขันเตะปี๊บไม่ดังหรือเตะปี๊บไม่โดนเนี่ยนะนะฮะ
ค่ะ ไม่โดนเลยเหรอ
เอาบางทีขนาดนั้นเลยนะ
ไม่ดังเพราะว่าไม่โดนรับไม่ได้เปล่า
<laughs> ศูนย์การแพทย์นะฮะข้ามไปเรื่องวิชาการนิดนึงเขาบอกศูนย์แพทย์มหาวิทยาลัยโคโลนของเยอรมนีครับเขาก็ได้พบว่านะครับพบความหวังว่าหลังจากเพียรพยายามเนี่ยศึกษาวิจัยมานานกว่าสองปีนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยที่เขาบอกว่าการออกกำลังกายนะครับกำลังกล้ามเนื้อขาและก้น
ค่ะ อืม
ขาและก้นนั่นนะครับที่ออกแบบท่าขึ้นเป็นพิเศษสามารถช่วยให้คุณผู้ชายนะครับหรือคุณสุภาพบุรุษเนี่ยที่ป่วยเป็นโรคนกเขาไม่ขัน
ค่ะ อืม
จริงๆเขาถือเป็นโรคนะ
ค่ะ
นะครับบางกรณีเนี่ยกลับหายได้ไม่แพ้กับการที่ใช้ยาไวอากราเลยทีเดียว
ขนาดนั้นเลย
อ่านะครับนักวิจัยเขาได้ศึกษาแบบนี้ครับว่ารักษาคนที่มีอาการของโรคนกเขาไม่ขันเนี่ยตั้งแต่อ่อน
ค่ะ ตั้งแต่เป็นน้อย
ไม่ตั้งแต่มันอ่อนเนี่ยจนถึงปานกลางเนี่ยรวมกันหนึ่งร้อยสี่ราย
ๆ อ๋อค่ะ
<laughs> งงไหม
ไม่ ไม่งง ทุกคนเข้าใจดิฉันว่า
ทุกคนเข้าใจนะ โอเคนะฮะ
ค่ะ
สิบแปด บวกนะครับ ไปต่อนะครับ โดยที่การการแบ่งการรักษาเขาบอกแบ่ง หนึ่ง ใช้ยา
ค่ะ
ยาคือไวอากรานะ
อืม เต็มที่เลยอืม
นะครับยาไวอากรา อย่างที่สองครับ
ค่ะ
การออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ
ด้วยท่าที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับ
อืม
แล้วก็น้ำหนักด้วย บางคนน้ำหนักตัวเยอะมีปัญหาเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
นะครับเรื่องของ
อืม
เอ่อสมรรถภาพทางเพศนะครับ เพื่อเสริมสร้างให้กับกล้ามเนื้อขาและกล้ามเนื้อก้นนะครับทำให้เลือดลมมันไหลเวียนดี
อืม อ๋อ เออ ดิฉันเข้าใจแล้ว
งงไหม ไม่งงนะ
ไม่งง
จริงๆ แล้วเขาบอกว่าอวัยวะของคุณผู้ชายนั้นนะครับ
ๆ ค่ะ
มันจะมีเลือดเนี่ยไหลไปหล่อเลี้ยงมัน
อืม ใช่ค่ะ
จนทำให้มันเนี่ยเกิดอาการขันขึ้นนั่นแหละ
อืม
นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่บอกว่าเอไวอากราหาลำบากนะครับ
มันก็ไม่ มันไม่ควรทาน
ไม่ควรทานนะฮะ
ค่ะ
หาลำบาก เอ๊ะแต่เขาบอกว่ามีมีการจะนำมาขายนะ
เหรอ
อืมนะฮะ แต่เราไม่พูดถึงเราพูดถึงเราก็แล้วกันนะครับมีผลิตภัณฑ์ที่แนะนำนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นเขาบอกน้ำทับทิมเนี่ยช่วยทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้สะดวก
คือจริง ๆ แล้วอาการของโรคเนี้ยมันคือการ เอ่อ หลอดเลือดอุดตัน
อืมใช่
เนาะ หลอดเลือดของนกเขาคุณผู้ชายเนี่ยมันอุดตัน
อืม
มันก็เลยทำให้ทำหน้าที่ได้อย่างไม่เต็มที่
ฮะ
อา ก็เลยจะต้องรับประทานอาหารเสริมหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่ช่วยทำให้หลอดเลือดตรงเนี้ยมันหายอุดตันหรือหายตีบ
ครับ
อย่างงี้ถูกต้องไหมคะ?
อืม นะครับ น้ำทับทิมก็ดีนะครับหรือบางคนบอก
อา ค่ะ
Arc and On
เออ ดิฉันเคยเห็นอยู่นะ
ใช่ไหม
ใช่
Arc and On นี่เขาก็ช่วยได้นะครับ
ๆ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ออกกำลังกายนะครับ เขาบอก
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเลยนะ จะทำให้สุขภาพร่างกายหรือสมรรถภาพทางเพศ หรือสมรรถนะทางเพศ
ดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
อืม
ส่วนคนที่ใช้ยาเขาบอก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีอาการที่ดีขึ้นเช่นเดียวกัน
เออ มันก็พอ ๆ กันเลย ผลจริง ๆ ออกกำลังกายดีกว่าด้วยซ้ำค่ะ
ใช่ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ บางคนบอกไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย
ไม่เป็นไร เปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ ค่ะ เช่น ไม่ใช้ลิฟต์เดินขึ้นบันได
อืม
ทำงานอยู่ชั้น สี่สิบสี่
ไม่ขึ้นลิฟต์มาสักชั้น สามสิบเก้า แล้วเดินขึ้นสักชั้นหนึ่ง
เออ อะไรอย่างเงี้ย
นะครับ อ่ะ สุดท้ายครับดอกเตอร์แฟรงค์
ค่ะ
ซอมเมอร์ครับ นักวิจัยผู้หนึ่งนะครับ กล่าวไว้ว่าอันที่จริงแล้วการออกกำลังกายเนี่ย ถือเป็นวิธีบำรุงรักษาร่างกายของผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลือดลมเดินไม่สะดวกมานานแล้วนะ
อื
เขาก็เลยมีการพัฒนาและวิจัยมาจนถึงว่า
ม ค่ะ
เอ๊ะ นกเขาไม่ขันมันก็เกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ เออ เป็นข้อมูลที่ดีเนาะจริงๆแล้วหลายท่านเป็นนะคะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่มีอายุเยอะหน่อย
ใช่ครับเอาละครับ
ค่ะ
วันนี้ครับเรานำเรื่องราวดีๆครับมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ กับผมการุณชางประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Giff News.